สวัสดีครับ อยู่กับผม Earth Magic นะครับ ในคลิปนี้ครับผมก็มีมายากลมาให้ดูนะครับ ผมก็มีมายากลให้ดูแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมการแสดงมายากลนะครับ มาดูชื่ออุปกรณ์กันครับ อันนี้เป็นมายากลอะไรครับ อันนี้เป็นมายากลเกี่ยวกับมายากลน้ำครับ ก็เดี๋ยวดูชื่อกันเลยครับ ชื่ออุปกรณ์ว่าเทน้ำไม่หกครับ เทน้ำไม่หก ครับ แล้วก็ไปรับชมการแสดงว่าจะเป็นไงครับ เทน้ำไม่หกนะครับ นี่ครับ ครับ มีขวดครับนะตอนแรกครับเทน้ำหกนะครับ นะน้ำหกได้ไหม ก่อน ครับ นี่ครับ ครับปิดครับปุ๊บ ปุ๊บวับ น้ำไม่หกครับนะครับ น้ำไม่หก นี่ครับเดี๋ยวเอาไม้นี่ครับ ไม้ขีดแตะเข้าไปครับนี่ครับ ปุ๊บไม้เด้งขึ้นมาเลยครับ นะครับอีกทีนะครับนี่ครับก้านไม้ขีดครับจะดูดลงไปเลยครับ ปุ๊บ นะครับลอยขึ้นมา นี่ครับดูอีกทีนะครับ นะ ปุ๊บ ลอยขึ้นมาเลยนะ นี่นะ ปุ๊บ นะลอยเต็มเลย นะก้านแดงๆนี่ครับ น้ำไม่หกครับจะกลับมาหกได้เหมือนเดิมครับปุ๊บ ครับโอ้โหเต็ม หกได้เหมือนเดิมครับ นะครับก็จบการแสดงนี้ครับกับมายากลเทน้ำไม่หกครับถ้าใครชอบกลนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วสำหรับคนใหม่ครับที่เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ ครับเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นกลอะไรครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายนะครับ